เอาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างค่ะ
ครับ
ตอนนี้ด้านหน้ากระทรวงแรงงานเนี่ยได้นำตู้แรงงานปันสุขมาตั้งแล้วนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจาก COVID-19 เมื่อวานนี้ พอมีการเปิดโครงการเนี่ยค่ะก็มีคนจูงลูกจูงหลานมาหยิบของจากตู้กันนะคะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูแง่มุมดีๆ
อืม
ที่คุณพ่อเป็นพี่วินจักรยานยนต์เขาสอนลูกได้น่ารักมากเลยตอนที่ไปหยิบของจากตู้ปันสุขนะคะ
อา ครับ ครับ
นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณพ่อสอนลูกให้ไม่เห็นแก่ตัวหยิบแค่พอกินเผื่อแผ่คนอื่น
อา
ขอยกให้เป็นคุณพ่อตัวอย่างเลยนะคะ แล้วคุณป้าข้างๆก็น่ารักมีการบอกน้องว่า หยิบสี่ชิ้นก็ได้ เพราะว่ามีป้ายติดไว้ว่าให้คนละไม่เกิน4 ชิ้น
อา
จำนวนสูงสุดให้4ชิ้น
ใช่
ใช่สูงสุดให้ 4 ชิ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทางท่านหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ทำพิธีเปิดตู้แรงงานปันสุขเมื่อวาน ถ้าใครสนใจจะไป หยิบของจากตู้นี้นะคะ ก็ไปได้ที่บริเวณประตู1กระทรวงแรงงาน หยิบไปแต่พอกินย้ำนะคะเราต้องแบ่งปันให้คนอื่นด้วยเนาะหรือว่า
อืม ชอบจังเลยอะ
ค่ะ
ชอบพี่วินคนเนี้ยสอนลูกอะ
เนาะ สอนดีมากเลยค่ะ
หยิบแต่พอกินนะลูกโอ้โฮ
ใช่
ครับ
คือหยิบแต่พอกิน ถ้าเรามีเหลือก็นำมาแบ่งปันนะคะมันเป็นการให้แล้วก็การรับที่ดีมากๆเลยคุณผู้ชม
อา
โดยทันทีที่ข้าราชการของกระทรวงนำตู้ไปวางเนี่ย มีเจ้าหน้าที่เทศกิจประชาชน คนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง จูงลูกจูงหลานมาหยิบของในตู้นะคะ เราได้เห็นรอยยิ้มของการปันสุขการแบ่งปัน
ครับ
แล้วที่สำคัญคือไม่มีภาพของการแย่งของกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับคืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการนำร่องก่อนนะครับเดี๋ยวบริเวณแถวๆนั้นน่ะรอบๆกระทรวงแถวๆดินแดงแถวสนามไทยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพิจารณาวางเพิ่ม
ค่ะ เอาดีเลยค่ะ
เออ ครับ
เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยก็เป็นสังคมแห่งน้ำใจอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ
เห็นภาพแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้อะต่างจากภาพที่มีคนแชร์คลิปว่าคนไปแย่งของหน้าตู้ปันสุขกันเนาะพี่เบิร์ตเนาะ
เออ ครับ
นี่แหละค่ะ
ครับ
เรื่องดีๆเราก็ส่งเสริมเนาะ